เป็นปกติวิสัยเสมอต้นเสมอปลายเพื่อคนน่านกับสันติภาพอินทรพัฒน์ ครับวันนี้ มีสิงห์จากเวียงสาลุงทิพย์และก็ชูเกียรติ มาปรึกษาเรื่องนี้ผมตามเรื่องนี้มาตั้งแต่ต้นท่านองค์ประกอบความเห็นผมก็คือ ฉ้อโกงชัดเจนในขณะเดียวกันการที่ไปเอาชื่อ มาตั้งคล้ายๆห้างและมีรูปอยู่ที่อาคารใบหยกผมผ่านไปผมเห็น วันสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยปฏิเสธไม่ได้เลยว่ามันวางแผนระยะยาวมาการที่เอาคนมีชื่อเสียงดารามาก็ตามมาจูงใจจากฟังทั้งหมดพอมาจูงใจเสร็จปั๊บหลังจากนั้นก็สมัครเขาเดินเข้าสู่กระบวนการสินค้าก็ใช้ไม่ได้ในขณะเดียวกันเอาสินค้ามาก็ต้องหมดอายุ สิ่งต่างๆเหล่านี้แล้วให้ไปชวนคนใหม่มาจนครบวงจรและมันเดินต่อไม่ได้และจะไปอ้างให้ตัวแทนเนี่ย ต้องมารับผิดเนี่ยผมว่าไม่ใช่เพราะเรื่องนี้พรุ่งนี้จะนำไปกล่าวโทษ แล้วก็สำคัญที่สุดก็คืออะไรก็ตามที่ได้รับการชดเชย ก็เป็นเรื่องที่ต้องดูแลกันงั้นเรื่องนี้ผมไม่ปล่อยเลยครับต้องขอบคุณมากสิ่งที่จะทำอะไรให้กับประชาชนที่เดือดร้อนถือเป็นหน้าที่ขอบคุณครับ